วันนี้เราจะพาทุกคนมาทานร้านอาหารลับๆย่านคลองสามร้านเนี้ยคืออร่อยมากทำถึงเครื่องสุดๆ ราคาอาหารดีไม่พอแถมบรรยากาศที่เนี่ยยังดีมากอีกด้วย ร้านเนี้ยจะอยู่แถวถนนเลียบคลองสามนะทุกคนข้ามสะพานไม้มาแบบนี้ได้เลย นี่เราก็ถึงร้านแล้วร้านเนี้ยมีชื่อว่าบ้านล้านข้าวคลองสามที่ร้านมีโซนห้องแอร์แล้วก็โซน outdoor อยากจะบอกว่าข้างนอกเนี่ยบรรยากาศดีมาก มีเมนูหลากหลายแถมราคาเนี่ยไม่แรงเลย แล้วที่สำคัญร้านเนี่ยอาหารคือตรงปกแน่นอน เพราะว่าเชฟใหญ่ของที่เนี่ยคือเจ้าของร้านเลย เอาง่ายๆว่าเจ้าของร้านเนี่ยทำเองรสชาติคือจัดจ้านทุกจานแน่นอน ขอเปิดมาด้วยเมนูแรกไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเล ที่ร้านเนี่ยก็ให้กุ้งกับปลาหมึกมาตัวใหญ่ๆเลย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านแล้วเนี่ยคือดีมาก ต่อมาเป็นเมนูพล่ากุ้ง ทางร้านเนี่ยทำรสชาติได้จัดจ้านมาก จานเนี่ยแค่ 158 บาทใช้กุ้งไซส์ใหญ่แบบนี้เลย ต่อมาเป็นเมนูผัดฉ่าทะเล เมนูเนี้ยเอามากินกับข้าวสวยร้อนๆนะ บอกเลยว่ามีสั่งกันอีกจานแน่นอน ต่อมาเป็นเมนูปลาช่อนบ้านล้านข้าว เมนูเนี้ยเป็นสูตรของทางร้านเลย ทางร้านเนี่ยก็ใส่เครื่องมาแบบจุกๆ ต่อมาเป็นเมนูกุ้งทอดซอสมะขาม ดูขนาดจานสิทุกคนอยากบอกว่าใหญ่มาก แล้วไม่ได้ใหญ่แค่จานนะทุกคนกุ้งยังตัวใหญ่มากอีกด้วยอ่ะ บอกเลยว่าเมนูเนี้ยต้องสั่ง แล้วปิดท้ายด้วยเมนูแกงส้มชะอมกุ้ง น้ำแกงส้มเนี่ยคือเข้มข้นมากกินกับข้าวสวยแล้วคือฟินสุดๆ ใครที่อยู่แถวคลองสามเนี่ยต้องมาลองร้านนี้ให้ได้ รสชาติอาหารอร่อยบรรยากาศดีแถมราคายังถูก งานเนี้ยยกกันมาได้ทั้งครอบครัว